เรื่องโขนนะฮะศิลปะการแสดงถือว่าเป็นศิลปะการแสดงชั้นสูงด้วยนะครับมีที่มาที่ไปอย่างไรเป็นของไทยกัมพูชาหรือรับอิทธิพลจากไหนตามข้อมูลเดี๋ยวบอกว่าทั้งไทยทั้งกัมพูชารับมาจากอินเดียนะครับเพราะฉะนั้นการที่แต่ละประเทศไปขึ้นทะเบียนเป็นวัฒนธรรมนั้นจะมีผลอย่างไรหรือไม่ไปพูดคุยกับอาจารย์มาโนชบุญทองเล็กหัวหน้าและอาจารย์ประจำสาขานาฏศิลป์ไทยนะฮะคณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีอยู่ในสายครับอาจารย์มาโนชสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับคุณธีระครับ
อาจารย์ครับโขนไทยโขนกัมพูชาเดี๋ยวขอข้อมูลก่อนว่ามันแตกต่างกันยังไงตรงไหนบ้างไหมครับ
ครับก็โขนไทยเนี่ยครับก็คือว่าเป็นศิลปะประจำของชาติไทย
อืม
มีวิวัฒนาการรูปแบบการแสดงที่พัฒนาการมามีลำดับขั้นตอน
ครับ
นะครับ รูปแบบการแสดงก็จะมีความวิจิตรงดงาม แล้วก็ทั้งเครื่องอาภรณ์เครื่องศิลาภรณ์นะครับ ก็มีพัฒนาการมาตามลำดับ
ครับ
ประกอบกับงานช่างศิลป์ไทยทั้ง10หมู่ที่อยู่ในของโขนไทย
อ่า
ซึ่งถือได้ว่าเป็นศิลปะที่ เป็นศูนย์รวมของศิลปะไทยเลยได้ว่าได้ครับ ในส่วนของกัมพูชาครับก็
ครับ
หรือก็สืบทอดมาที่ตามการอ้างอิงว่าตั้งแต่สมัยเขมรได้ขอมอย่างนี้ฮะ
ครับ
นั่นคือเรื่องราวของประวัติศาสตร์ แต่รูปแบบการแสดงโขนของกัมพูชาก็เป็นรูปแบบของเขา มีศิลปะของเขา
อ๋อ ครับ
รูปแบบการแสดงท่ากระบวนท่ารำอะไรอย่างนี้นะฮะก็เป็นการศึกษาในของประเทศของเขา
อืม
ส่วนเรื่องราวที่นำมาใช้แสดงคือเรื่องเดียวกันคือเรื่องรามเกียรติ์
ครับ
ซึ่งเรื่องนี้ก็สืบทอดมาตั้งแต่ดินแดนสุวรรณภูมินะฮะผมจะใช้คำว่าอย่างนี้
ฮะ
ก็ถือได้ว่าเป็นจุดเริ่มของการเผยแพร่ศาสนาเข้ามา
อืม ครับ
ตั้งแต่ของพวกพราหมณ์ ตั้งแต่พวกไสยวนิกาย พรหมนิกาย
อืม ครับ
และก็ไวษณพนิกายไสยวนิกายก็พวกที่นับถือพระศิวะ
ครับ
พรหมนิกายก็นับถือพระพรหม
พระพรหมครับ
ไวษณพนิกายก็นับถือพระนารายณ์เป็นเทพเจ้าสูงสุด
ฮะ
วัฒนธรรมต่างๆเหล่านี้มันพร้อมเข้ามากับการแสดงกับเรื่องราวการสรรเสริญบูชาพระผู้เป็นเจ้า
อืม
โขนเนี่ยนิยมเล่นเรื่องรามเกียรติ์เพราะเรื่องที่ยกยอเกียรติแห่งพระราม
ครับ
นะฮะมันก็เลยเป็นเรื่องราวที่ประจำภาคพื้นดินแดนสุวรรณภูมิ
อืม
ซึ่งแต่ละชาติแต่ละวัฒนธรรมแต่ละภาษาก็เอาศิลปะของตัวเอง เข้ามาผสมผสานกลายเป็นรูปแบบการแสดง แต่การเชื่อมโยงทางด้านวัฒนธรรมนี่ก็อีกส่วนหนึ่ง
ฮะ
ที่จากไทยไปเขมรใช่ไหมครับ
อืม
ก็มีการสืบเชื้อมีสืบสายเอานางละครจากราชสำนักไทยตั้งแต่สมัยรัชกาลที่3รัชกาลที่
ครับ
4ไปที่เขมร
อืม
คือเขมรก็มีเขาก็มีของเขาอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าเขาอาจจะ
ฮะ
บ้านเมืองไม่สงบหรือคณะละคร อาจจะสูญหายก็เอาคณะละครไทยไป
ครับ
ด้วยความงามของศิลปะ มันก็มีเกิดขึ้นของที่นั่นก็เหมือนกัน
ครับ
แต่ต่อมาของเขาก็พัฒนาการไป ส่วนของไทยเราก็มีการพัฒนาอย่างลำดับตามลำดับ
ฮะ
เพราะว่าวัฒนธรรมก็เปรียบเหมือนกับน้ำครับ การแสดงโขนนะครับ
ฮะฮะ
น้ำที่ไหลผ่านประเทศไหนก็แล้วแต่ มันจะบ่งบอกได้ไหมว่าน้ำนั้นเป็นของประเทศไหน
อืมฮะ
ขึ้นอยู่การหยิบการใช้ประโยชน์ครับ
ครับ
ไทยเรา ตักน้ำนี้ขึ้นมาแล้วพัฒนาน้ำเหล่านี้กลายเป็น สิ่งของที่ล้ำค่ากลายเป็นน้ำดื่มอมฤตก็คือการแสดงโขน
อืม ครับ
ก็เหมือนกันครับศิลปวัฒนธรรมมันก็เป็นอย่างนี้ครับ
กัมพูชาเขาก็ตักน้ำขึ้นไปทำของเขาเหมือนกันเพราะฉะนั้น
ถูกต้องครับ
จะมาบอกว่าใครเป็นเจ้าเข้าเจ้าของนี่คงลำบากอย่างนั้นหรือเปล่าครับ
ใช่ครับใช่ครับมัน
แล้วแต่ว่าจะแสดงในวิถีไหนของใครทีนี้เรื่องของการไปขึ้นทะเบียนวัฒนธรรมแบบนี้มันจะกระทบอะไรกันไหมครับ
ใช่ครับ ไม่ครับ
อืม
คือผมมองว่านี่เป็นกระแสสังคมนะครับ
ครับ
กระแสสังคมก็ส่วนกระแสสังคมมันมีทั้งดีและไม่ดี
ฮะ
ส่วนกระแสแห่งวัฒนธรรมมันมีแต่เรื่องสิ่งที่ดีงามครับ
ช่วยกันส่งเสริม
ใช่ครับ
อืม
แล้วเรื่องนี้ท่านรัฐมนตรีท่านก็ให้ความสำคัญมาก
ครับ
ซึ่งท่านได้ส่งเสริมท่านรัฐมนตรีวีระนะครับ
อืม
คือท่านส่งเสริมมากในเรื่องนี้ก็คือว่ามันมีทั้งกรมส่งเสริมที่สนับสนุนให้ศึกษาเรื่องโขนอย่างจริงจัง
ครับ
นะครับนักวิชาการก็มาโต้แย้งว่าทำไมไม่ทำเป็นภาษาอังกฤษสิ่งต่างๆเหล่านี้กระทรวงวัฒนธรรมทำหมดแล้วครับ
ครับ
เพราะว่าผมก็ได้ตามติดตามข้อมูลเรื่องนี้ และก็สิ่งนี้ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ของสังคมไทย
ครับ ฮะ
ที่คนลุกขึ้นมาปกป้อง
อืม
นาฏกรรมหลวงก็คือโขนเนี่ยนะครับให้เป็นสมบัติของชาติไทยอย่างแท้จริงครับ
ครับ อืม
แต่สิ่งหนึ่งที่ละทิ้งไม่ได้ก็คือโขนยังเป็นสมบัติของมนุษยชาติทุกคนครับ
ฮะ จริงๆต้นกำเนิดนี่มาอยู่ตรงไหนครับอาจารย์ลักษณะการร่ายรำโขนแบบนี้ครับ
คือต้นกำเนิดนะครับคือมันเกิดขึ้นจากศาสนาครับ
อ๋อ
เกิดขึ้นมาจากที่ผมเล่าเมื่อต้นนะฮะการเกิดกำเนิดนิกายทั้งสามนิกายที่เข้ามาเผยแพร่ดินในดินแดนสุวรรณภูมิครับ
อืม
เขาจะมาพร้อมกับพราหมณ์พราหมณ์ก็จะมีการสรรเสริญบูชาพระผู้เป็นเจ้าแล้วก็จะมีพวกนาง ที่คอยเต้นคอยบูชานะครับประจำของแต่ละ
ครับ
นิกาย
ครับ
สิ่งต่างๆเหล่านี้พัฒนาการพอ เกิดจากการเล่าเรื่องก่อนนะครับ
ฮะ
ไม่เห็นภาพก็ให้คนมาแสดงเป็นตัว ก็จับเป็นตัวพระตัวนางตัวยักษ์ตัวลิงให้เห็นภาพ
คือเหมือนการเผยแผ่ลักษณะนี้เขาก็กระจายกันไปตามพื้นที่ต่างๆเพราะฉะนั้นก็เกิดขึ้นพร้อมๆกันหลายๆที่
คนก็ ถูกต้องครับใช่ครับ ใช่ใช่ครับ
ทีนี้ถ้าเกิดว่าอย่างนั้นเมื่อกี้ผมเห็นเพจหนึ่งแบบกากบาทที่ธงชาติไทยติ๊กถูกที่กัมพูชาอย่างนี้เป็นลักษณะของการแสดงความคิดเห็นที่อาจจะ นำมาสู่การขัดแย้งกันอาจารย์ฮะ
ถูกต้องครับ ใช่ใช่ครับคือมันเป็นกระแสสังคมนะครับ
ฮะฮะฮะ
คือมันต้องแยกเป็นสองประเด็นคือกระแสสังคมเนี่ยกัมพูชาก็คือเขาคิดว่าอย่างนั้น
อ๋อ
คือเขาศึกษาโดยเขาเรียกว่าการฝังว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้โดยเขาดูจากภาพจำหลักจากนครวัด
ครับ
ภาพจำหลักนครวัดผมขออนุญาตชี้แจงนิดนึงนะครับ
ครับ
ภาพจำหลักนครวัดก็คือเป็นการจำหลักภาพเรื่องรามเกียรติ์
อืม
ก็คือการนำเรื่องราวของนารายณ์10 ปางก็คือการอวตารของพระนารายณ์ทั้ง10 ปาง
ครับ
ไปจำหลักไว้ที่ ตามผนังตามเพดานนะครับมุมด้านซ้ายมุมด้านซ้ายถ้าเราอยู่ทางทิศตะวันตกนะฮะ
ฮะ
อย่างนี้ฮะ ก็จะอยู่
อืม
บนจั่วจะเห็นเรื่องนารายณ์10
ฮะ
ปางตอนกุรมาวตาร
ครับ
สิ่งต่างๆเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่ประชาชนของเขาปลูกฝังว่าต้องเป็นของเขาต้องเป็นของเขาต้องเป็นของเขาเพราะว่า
มันก็มีข้อพิพาทกันมาหลายเรื่องนะครับมันก็เลย
ชาติพันธุ์ขอมไหมครับ ใช่
ออกมาเป็นรูปนี้นะครับแต่ในที่สุดแล้วเนี่ยถ้าในมุมของวัฒนธรรมเนี่ยช่วยกันส่งเสริมนะครับขึ้นทะเบียนได้หลายประเทศตามที่รัฐมนตรีท่านบอกมานะครับขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับครับสวัสดีครับ
อาจารย์มาโนชบุญทองเล็กเวลาน้อยไปสักหน่อยนะฮะแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนด้วยเหมือนกันถ้าฟังอาจารย์มาโนชอธิบายจะทำให้เราเข้าใจได้ว่าเราก็รับวัฒนธรรมแต่ว่าการแสดงเนี่ยของเราก็จะมีความชัดเจนในเรื่องของลีลานาฏศิลป์ที่เป็นของไทยด้วยเช่นเดียวกันก็คือโขนไทยนั่นเองนะครับพักกันครู่เดียวครับกลับมาติดตามช่วงสุดท้ายเขย่าข่าวเข้มสักครู่ครับ